ช่วงช่างแอร์อินฟลูบอกต่อ EP นี้พบช่างแป้งปราณีแอร์หนุ่มหล่อเมืองโอ่งค่ะ
กับ สวัสดีค่ะวันนี้มาในมูดโมโนสนใจสินค้าตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่กับลิฟต์นี่เลยกำลังเล็งๆไว้นะครับ ดูแล้วโอ้โห ผมไม่มีใช้ด้วยเอาง่ายๆเลยก็คือ เหมาะสำหรับการยกแอร์นะครับคอยร้อนคอยเย็นคอยเย็นสี่ทิศทางก็ได้นะครับคอยร้อนหนักๆเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์เป็นแบบ manual มี 2 แบบนะเป็นแบบ manual กับแบบลอกนะฮะเป็นแบบไฟฟ้านะครับไอตัวเนี้ยก็สามารถหมุนนี่ ผมชอบมากเลยหมุนเอา หรือถ้าไม่สะดวกเราก็ใช้บล็อกตัวนี้นะครับ ถอดตัวนี้ออกมานะฮะแล้วก็ยิงเข้าไป เดี๋ยวผมจะลองให้ดู นี่ เข้าออก นี่ขึ้น สะดวกมากนะฮะจะพับเก็บอะไรก็ได้นะครับ ตามใจนะฮะมีถุงแถมแล้วก็มีหัวบล็อกนี่แถมด้วย ในราคาเบาๆนะฮะเดี๋ยวผมอาจจะโดนนะฮะตัวนี้ก็ ตอบโจทย์นะครับสำหรับพี่ช่างที่ทำงานสูงๆนะฮะแล้วก็หน้างานเนี่ยเยอะๆเป็นทุ่นแรงเขาเรียกทุ่นช่วยแรงให้เราเดินหน้างานได้ค่อนข้าง รวดเร็วนะฮะแล้วก็สะดวกไม่ปวดหลังกันอีกต่อไปนะฮะแล้วก็ตัวนี้เพิ่มมาอีกนิดนึงก็ได้แบบสบายๆเลยเป็นไฟฟ้านะครับ ก็ผมฝากโมโนไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องโดนสักตัวหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากโมโนทูลนะครับ มีสินค้าหลากหลายเลยนะครับ ให้พี่ๆช่างเลือกใช้กันนะครับยังไงก็ไปกดติดตามไปกดสั่งกันได้นะครับ